สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับแฟนคลับเฮครูสลาคุณวุฒิดึงเพชรคฑาวุธเข้าสู่แกรมมี่โกลด์ครับที่ผ่านมาเส้นทางของเพชรคฑาวุธแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุนห้าสิบสมัยได้รับการสนับสนุนจากครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งที่เป็น commentator ซึ่งล่าสุดเพชรคฑาวุธนะครับก็ได้โพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดครูสลาคุณวุฒิพร้อมกับแง้มข่าวที่ทำให้แฟนๆนั้นฮือฮาเป็นอย่างมากครับโดยวันนั้นนะครับเพชรคฑาวุธได้เขียนถึงครูสลาว่าสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับพ่อครูครูผู้ให้ให้ทุกอย่างที่ให้ได้หากน้องเพชรไม่เจอพ่อครูในวันนั้นก็อาจจะไม่มีทางได้ยืนเตือนตัวเองว่าเราไม่ได้ฝันไปแล้วนะในวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณโอกาสที่พ่อครูมอบให้ทุกๆเรื่องทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเมื่อวานงานที่วัดไร่ขิงพ่อครูขึ้นร้องขึ้นแสดงโชว์ต่อจากน้องเพชรพ่อครูขึ้นไปก็พูดถึงเลยแล้วก่อนจะลงเพลงสุดท้ายก็ยังกล่าวถึงรวมถึงศิลปินท่านอื่นๆขอบพระคุณพ่อครูมากๆครับที่ทำให้เด็กน้อยที่มีความฝันคนหนึ่งได้มาถึงจุดหมายปลายทางในวันนี้วงเล็บท่านใดที่ได้เห็นคลิปคงจะทราบกันทั่วแล้วนะครับว่าน้องเพชรศิลปินน้องใหม่หน้าใหม่ของค่าย จี เอ็ม เอ็ม Go หรือแกรมมี่โกลด์นั่นเองครับและเพชรยังเล่าต่ออีกนะครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าศิลปินของน้องเพชรจริงๆครับหลังจากนี้โอกาสที่ได้รับมันยิ่งใหญ่กว่าตอนแข่งขันตอนประกวดมากๆน้องเพชรต้องเต็มที่มากกว่าเดิมน้องเพชรจะเป็นผู้ชนะที่สมบูรณ์แบบไม่ได้หากไม่มีคู่แข่งที่เก่งๆแบบนี้วงเล็บไมค์ทองคำสามฤดูรอบ Champ of the Champ แพ้เพื่อไปต่อวงเล็บดวลเพลงชิงทุนยุติแชมป์ห้าสิบสมัยน้องเพชรขอให้พ่อครูมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงขอให้พ่อครูได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนไปนานๆรอดูความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกๆคนด้วยนะครับรวมถึงน้องเพชรคนสุดท้องฮ่าฮ่าฮ่ามีโอกาสจะนำของไปฝากอีกนะครับเจอพ่อครูทีไรต้องมีของฝากให้นะสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดอีกครั้งนะครับโดยปัจจุบันเพชรคฑาวุธนะครับได้แข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนจนคว้าแชมป์ห้าสิบสมัยและได้เงินรางวัลจากรายการแล้ว หนึ่งล้านสองแสน บาทครับและความสามารถของเพชรคฑาวุธก็ทำให้เขามีแฟนๆจากรายการจำนวนมากจนทำให้ก้าวต่อไปเขาน่าติดตามเป็นอย่างมากครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ